สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเล่าสู่กันฟังนะคะ และวันนี้คุณรตีก็มีเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะคะ ซึ่งเรื่องที่คุณรตีจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ สืบเนื่องมาจากที่คุณรตีเดินทางท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ บางท่านบอกว่า อุ๊ยทำไมเดินทางเป็นว่าเล่นนะคะ แล้วก็มีคำถามตามมาว่าที่คุณรตีเดินทางไปโผล่ประเทศนั้นประเทศนี้ เช่นล่าสุดเนี่ยคุณรตีไปโผล่ที่ประเทศเยอรมนี ประเทศเนเธอร์แลนด์ ประเทศชิลี ประเทศออสเตรีย อะไรประมาณเนี้ย แล้วคุณรตีเดินทางด้วยวีซ่าอะไรนะคะ มาค่ะ วันนี้คุณรตีมีคำตอบ เดี๋ยวจะไขข้อข้องใจแก่ท่านที่ถามมานะคะ ก่อนอื่นขอเรียนก่อนนะคะว่า โดยส่วนตัวคุณรตีเนี่ยเป็นคนไทย ถือพาสปอร์ตไทย ยังมีสัญชาติไทยนะคะ คือไม่ได้เปลี่ยนสัญชาติใดๆทั้งสิ้น แล้วทีนี้มีคนถามอีกว่า อ้าว แล้วที่อาศัยอยู่ประเทศเยอรมนีล่ะ อยู่ได้ยังไงใช้วีซ่าอะไรนะคะ การที่คุณรตีอยู่ประเทศเยอรมนีเนี่ย คือคุณรตีได้แต่งงานกับชายชาวเยอรมัน หลังจากที่แต่งงานแล้ว คุณรตีก็เปลี่ยนเป็นวีซ่าครอบครัว ซึ่งวีซ่าครอบครัวเนี่ย คุณรตีสามารถอาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนีได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย หรือทำงานที่ประเทศเยอรมนีได้ตามกฎหมายนะคะ คือไม่ผิดกฎหมาย ทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทำงานเสียภาษีหรือทำงานมินิจ็อบได้ทั้งหมดนะคะ ทีนี้คำถามตามมาอีกว่าที่ไปเที่ยวไปโผล่ที่ประเทศนั้นประเทศนี้ใช้วีซ่าอะไร นี่นะคะ ก็คือ คุณรตีใช้วีซ่าที่คุณรตีมีที่ประเทศเยอรมนีนะคะ คือวีซ่าครอบครัวนี่แหละค่ะ เดินทางไปในที่ต่างๆ ประเทศต่างๆ ถ้าสมมุติว่าคุณรตีเดินทางในกลุ่มประเทศเชงเก้น หรือประเทศในยุโรปที่ส่วนมากนะคะ ก็ใช้วีซ่าตัวนี้ได้ แต่ถ้าไปประเทศอังกฤษเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะ ต้องขอวีซ่าค่ะ ถ้าคุณรตีอยากไปเที่ยวประเทศอะไรก็ตามค่ะ ที่เขาอยู่ในกลุ่มเชงเก้นนี้นะคะ ตอนนี้เขามีอยู่เกือบ ยี่สิบ ประเทศ คุณรตีก็ไปเที่ยวได้ โดยไม่ต้องขอวีซ่า ก็ใช้วีซ่าที่เรามีเป็นผู้อาศัยในประเทศเยอรมนีนี่แหละค่ะ หรือถ้าไปเที่ยวแถบประเทศนอร์เวย์ สวีเดน เดนมาร์ก ฟินแลนด์ อะไรทางสแกนดิเนเวียฝั่งโน้นนะคะ ก็ไปได้แบบไม่ต้องขอวีซ่านะคะ อันนี้คือผลดีที่คุณรตีมีวีซ่าครอบครัวที่ประเทศเยอรมนีค่ะ บางท่านอาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าวีซ่าครอบครัวที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยที่คุณรตีมีที่คุณรตีได้รับเนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตไหม เป็นวีซ่าตลอดชีวิตหรือเป็นวีซ่าระยะยาวๆไหมนะคะ โดยส่วนตัวคุณรตีเนี่ยคือได้วีซ่าไม่ถาวรนะคะไม่ถาวรในที่นี้คือได้ ห้าปี นะคะคือทุกห้าปีจะต้องไปต่อวีซ่า คือวีซ่าครอบครัวที่ประเทศเยอรมนีนะคะสาเหตุก็คือ ในเขตที่คุณรตีอยู่เนี่ย เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าทำความเข้าใจตรงนี้ว่าประเทศเยอรมนีเนี่ยแต่ละเขตแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอกฎเกณฑ์กติกาเขาจะแตกต่างกันไปนะคะจะไม่ใช้กฎเดียวข้อเดียวเหมือนกันทั่วประเทศนะคะจะแตกต่างจากประเทศไทยตรงนี้นะคะนี่คือที่ประเทศเยอรมนีอ่าทีนี้พูดถึงเมืองที่คุณรตีอยู่หรือเขตที่คุณรตีอยู่เนี่ยแรกที่สุดเลยที่คุณรตีไปขอวีซ่าครอบครัวนะคะคุณรตีได้หนึ่งปี หลังจากหนึ่งปีแล้วเขาต่อให้อีกสองปี หลังจากครบสองปีแล้วนะคะ เขาต่อให้อีกห้าปี อ่าทีนี้การต่อวีซ่าหรือขอวีซ่าครอบครัวเนี่ยคุณรตีทำยังไงบ้างถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆที่คุณรตีทำเกี่ยวกับวีซ่าที่ประเทศเยอรมนีนะคะตรงนั้นจะมีรายละเอียดแต่วันนี้คุณรตีจะสรุปสั้นๆให้ฟังว่าพอมีวีซ่าครอบครัวหรือจะไปแต่งงานเนี่ยเราต้องมีใบประกาศความรู้ภาษาเยอรมันเบื้องต้นนะคะหรือ เอ หนึ่ง เอ สอง อะไรประมาณนี้เขาจะเรียกดูนะคะหลังจากนั้นพอไปอยู่ที่ประเทศเยอรมนีอ้าวโดยส่วนตัวคุณรตีก็คือครั้งแรก ที่เราขอวีซ่าครอบครัวที่เราแต่งงานนี่นะคะคุณรตีก็ใช้ ความรู้ภาษาเยอรมันเบื้องต้นคือ เอ หนึ่ง นะคะหลังจากครบหนึ่งปีไปแล้วไปขอต่อวีซ่าอีกเขาก็ขอดูความรู้ภาษาเยอรมันเบื้องต้น เอ สอง ต่อมานะคะหลังจาก ที่ครบหนึ่งปีผ่านไปแล้วสองปีผ่านไปแล้วคือรวมสามปีแล้วนะคะที่คุณรตีได้วีซ่าครอบครัว พอจะไปต่อใหม่อีกครั้งที่สามนี่ค่ะเขาถามหาความรู้ภาษาเยอรมันระดับ บี หนึ่ง แต่คุณรตีบอกว่าคุณรตีไม่มีไม่ได้เรียนนะคะก็ไม่มีใบประกาศให้เขาเขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณไม่มีความรู้ภาษาเยอรมันระดับ บี หนึ่ง เขาจะ ให้วีซ่าได้แค่หนึ่งปี แต่ยังไงเดี๋ยวเขาจะลองขอห้าปีดูนะคะเขาก็ลองขอห้าปีให้ปรากฏว่าคุณรตีโชคดีค่ะได้วีซ่ารอบที่สามนี่นะคะคือห้าปีนั่นแหละค่ะที่ใช้เดินทางไปมาอยู่ทุกวันนี้ก็คือวีซ่าครอบครัวห้าปี หลังจากครบห้าปีแล้วคุณรตีต้องไปต่อใหม่อีกนะคะไม่รู้เขาจะถามหาความรู้ภาษาเยอรมันระดับ บี หนึ่ง อีกหรือเปล่าแต่แน่ๆเขาถามหาแน่นอนนะคะแต่คุณรตีเขาจะบอกว่าไม่มีนะคะก็แล้วแต่เขาจะให้กี่ปีเพราะว่า คือส่วนตัวเราเราไม่ได้อาศัยประจำอยู่ที่โน่นอยู่แล้วนะคะส่วนมากเราจะอยู่ที่ประเทศไทยหรือเดินทางไปมาท่องเที่ยวอยู่อย่างเงี้ยตราบที่พวกเรายังมีแรงนะคะก็ อันนี้คือทั้งหลายทั้งปวงเรื่องวีซ่า ส่วนล่าสุดที่เห็นคุณรตีไปเที่ยวประเทศชิลีนะคะ หลายท่านก็ถามมาว่าคุณรตีไปประเทศชิลีเนี่ยได้ขอวีซ่าไหมนะคะ คุณรตีตอบว่าไม่ได้ขอนะคะ คือคนไทยถือพาสปอร์ตไทย สัญชาติไทย ถ้าไปเที่ยวประเทศชิลีเนี่ยเราได้ฟรีวีซ่าถึง เก้าสิบ วันนะคะ เก้าสิบ วัน ไม่ต้องขอวีซ่านะคะ ไปได้เลย ส่วนคนชิลีนะคะ มาประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน ฟรีวีซ่า เก้าสิบ วันเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะคือครั้งล่าสุดที่คุณรตีเดินทาง อ่ะทีนี้บางท่านถามมาอีกว่า อ้าว แล้วเห็นไปโผล่ที่สนามบินนิวยอร์ก ได้เข้าไปเที่ยวสหรัฐอเมริกาไหม ได้ไปเที่ยวนิวยอร์กไหม ไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยว ไปที่นิวยอร์ก สนามบินจอห์นเอฟเคนเนดีก็แค่ทางผ่านหรือเปลี่ยนเครื่องนะคะ แต่นะคะ แต่ อันนี้เป็นกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะคะว่าใครจะไปเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินใดก็ตามที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ต้องมีวีซ่าทางผ่าน หรือ Transit Visa นะคะ ซึ่งคุณรตีก็ได้ขอ Transit Visa หรือวีซ่าทางผ่านที่สถานทูตสหรัฐอเมริกา ที่กรุงแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีเป็นที่เรียบร้อย ได้วีซ่าทางผ่านถึงสิบปีนะคะ แล้วมีคำถามถามต่ออีกนะคะว่า อ้าว ถ้าวีซ่าทางผ่านเนี่ยเราสามารถจะใช้เข้าไปท่องเที่ยวในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ไหม คุณรตีตอบว่าไม่ได้นะคะ วีซ่าท่องเที่ยวก็คือวีซ่าท่องเที่ยว วีซ่าทางผ่านก็คือวีซ่าทางผ่านนะคะ คนละอัน Tourist Visa กับ Transit Visa คนละอันนะคะ คนละอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากไปท่องเที่ยวประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ต้องขอวีซ่าท่องเที่ยว ถ้าไปแค่เปลี่ยนเครื่องเฉยๆ ก็ขอวีซ่า Transit หรือวีซ่าเปลี่ยนเครื่อง อันนี้เข้าใจนะคะ แยกให้ออกนะคะ นี่แหละค่ะ คือเรื่องราวของคุณรตีที่เดินทางท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ ที่หลายๆท่านถามมาว่าใช้วีซ่าอะไรเดินทางนะคะ ก็สรุปให้ฟังทั้งหลายทั้งปวงจากที่คุณรตีกล่าวมาแล้วนะคะ คุณรตีก็หวังว่าคลิปนี้หรือเรื่องราวที่เล่าให้ฟังเนี้ยจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่ให้แรงใจคุณรตีมาตลอด เป็นกำลังใจให้คุณรตีมาตลอด แล้วก็ติดตามกันไปยาวๆนะคะ สำหรับวันนี้มีวิวทะเลสวยๆมาฝากที่ชายหาดบางสะเร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ